สวัสดีครับผม วันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับสำหรับพอดแคสต์ครับในวันนี้ครับผมหัวข้อนะครับในรูปแบบของ 3 ช่องทางครับสร้างรายได้แบบถูกกฎหมายครับและวงเล็บเลยนะครับว่าเป็นข้อมูลที่คนวงในไม่บอกคุณครับผม ในวันนี้นะครับเบื้องต้นเลยที่ผมได้พูดครับต้องขออนุญาตเลยที่หยิบเบื้องต้นในข้อมูลตรงส่วนนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้มีคนเริ่มสนใจมากนะครับและสำหรับเพื่อนๆก่อนเลยนะครับถ้าสนใจครับวันนี้ในรูปแบบของเรื่องของใบอนุญาต รูปแบบข้อมูลการปลูกหรือว่าช่องทางการสร้างรายได้นะครับนอกเหนือจากการปลูกเนี่ยนะครับมีอะไรบ้าง ดีใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับวันนี้ผมจะแบ่งปันข้อมูลตรงนี้ครับและส่วนนี้นะครับต้องเรียกว่าเป็นข้อมูลนะครับจริงนะครับและผมเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ถูกต้องนะครับทุกอย่างนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับได้รับข้อมูลแล้วเนี่ยก็นำไปคิดนะครับวิเคราะห์พิจารณานะครับควบคู่ไปด้วยนะครับผม และวันนี้ครับเราจะเข้าในหัวข้อก่อนเลยครับในตัวของหลักก่อนนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าในหัวข้อนะครับในรูปแบบของการสร้างรายได้ ผมเนี่ยจะขอพูดถึงพื้นฐานก่อนแล้วกันนะครับว่าถ้าในส่วนของ point หลัก ที่เราจะ ต้องมาโฟกัสนะครับถ้าเราอยากจะเข้ามายุ่งอยากจะเข้ามา รูปแบบของวงการหรือรูปแบบของตลาดสายเขียวก็จะมี3แบบนะครับเป็นรูปแบบของใบอนุญาตนะครับผมหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีรูปแบบของใบอนุญาตการปลูกครับผม2นะครับรูปแบบของใบอนุญาตการแปรรูปนะครับผม และนะครับผม3นะครับก็คือรูปแบบของการส่งออกนำเข้านะครับผมจริงๆแล้วเนี่ย3หลักเนี่ยอันนี้เป็นหัวข้อหลักนะครับแต่ยังสามารถนะครับที่จะแตกย่อยเนี่ยได้อีกเยอะเลยนะครับผมและวันนี้เราจะเข้ากันครับและเนี่ยก่อนที่จะเข้าทั้งหมดเลยครับวันนี้ผมจะเพิ่มเติมครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยได้ฟังครับข้อมูลมา อาจจะ ขนานกับเรื่องนี้นิดนึงนะครับก็คือขนาดของผมเนี่ยนะครับก็คืออาจว่าจะไม่ได้เกี่ยวแต่หลักคิดเนี่ยมันมีอะไรที่ซ่อนเร้นและเนื่องจากตอนนี้มันมีประเด็นบางประเด็นโผล่ขึ้นมาด้วยนะครับผมก็ได้อยากแนะนำเกี่ยวกับคำนี้เพื่อผมได้ฟังมาและผมชอบมากเลยนะครับ คำหนึ่งครับของ ดาราละกันนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับคุณอั๋นภูวนาถนะครับถ้าเราได้ดูนะครับในรายการล่าสุดนะครับผมที่เขามีการสัมภาษณ์นะครับผม ในรายการวิทยุเนี่ยเขาก็ พูดนะครับเรื่องเกี่ยวกับ รัฐบาลนะครับผม ก็มีบุคคลคนหนึ่งเนี่ยก็คอมเมนต์กลางรายการว่า ทำไมต้องไปพาดพิงด้วยล่ะนะครับผมคุณอั๋นภูวนาถเนี่ยก็ย้อนกลับทันทีเลยนะครับว่า และทำไม ถึงพาดพิงไม่ได้ ผมชอบตรงนี้มากครับเพราะเนื่องจากว่า และผมก็มาติดตามคุณอั๋นอีกนะครับเขามาอธิบายเพิ่มเติมว่าพื้นฐานแล้วเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยที่บ้านเนี่ยเขาจะมีคำว่า เวลาห้าม จะดีหรือไม่ดีจะให้หรือจะทำอะไรแล้วแต่ ต้องถามเหตุผลก่อนว่า เพราะอะไร ถึงไม่ได้นะครับผมเนี่ยนะครับที่อยากให้ข้อนี้ครับเพราะก่อนที่เพื่อนจะเข้ามาในรูปแบบของวงการนี้เนี่ยนะครับ ผมได้ทำเป็นรูปแบบของคำพูดนะครับเป็นแรงบันดาลใจแล้วกันนะครับ ผมได้ให้คำเล็กๆไว้ว่า ชีวิตเนี่ยนะครับถ้าเราไม่มีกรอบอะไรมันจะง่ายขึ้นเยอะคำนี้เนี่ยมันปลูกฝังถ้าในยุคของคนยุค 90 แล้วกันนะครับยุคนี้ก็มีครับผมแต่ มันข้ามเขตจุดนั้นไปแล้ว สมัยก่อนเราก็จะได้ยินคำว่า ออกจากนอกกรอบออกจากถ้าคำว่ารุนแรงหน่อยก็ออกจากกะลา ถ้าในรูปแบบตัวนี้ครับผมชอบมากเลยนะครับ ในรูปแบบของคำถามนี้เนี่ยนะครับถ้าเป็นรูปแบบของใช้คำสมัยก่อนละกันว่าและเพราะอะไร มันอาจจะดูรุนแรงครับ แต่ในบริบทยุคสมัยนี้ผมชอบมากนะครับ เขาให้เหตุผลนะครับว่า ถ้าคุณบอกเหตุผลได้ ว่าเพราะอะไร อ่ะฉันจะเชื่อคุณแต่มันจะมีอีกแบบหนึ่งคือ ก็ฉันคิดแบบเนี้ยก็มันถูกอ่ะอันนี้คือไม่ได้เรียกว่าเหตุผลละนะครับมันเรียกว่าอคติหรือยึดติดที่ตัวบุคคล เขาก็ได้ให้ยกตัวอย่างอีกหนึ่งครับว่าเราจะพิสูจน์ได้ไงว่าอันนี้เป็นกลางหรือเปล่านะครับผมหรือเหตุผลนี้เนี่ยอคตินะครับหรือ ยึดติดนะครับที่ตัวบุคคลหรือยึดติดในบางข้อหรือเปล่าก็คือว่าเขาบอกว่าให้ลองสลับตัวละครครับ สลับตัวละครตรงนี้นะครับก็ลองดูนะครับอันนี้ผมขออนุญาตใช้รุนแรงนิดหนึ่งนะครับผม ก็สมมุติว่าถ้าตัวละครนั้นเนี่ยนะครับสมมติมีคนมาทำแบบนี้กับเราผมยกตัวอย่างที่เขายกตัวอย่างก็คือสมมติ รัฐบาลนี้นะครับหรือ คนคนนี้นะครับทำเหตุการณ์แบบนี้ที่คุณรู้สึกว่ามัน ไม่เห็นจะมีอะไรเลย แต่ถ้าคุณลองเปลี่ยนตัวละครเป็นหลายๆคน ลองเปลี่ยนเป็นคนที่คุณไม่ชอบ ลองเปลี่ยนเป็น คนในครอบครัวเป็นพ่อเป็นแม่คุณ เหตุผล ที่ออกมาเนี่ยจะยังเหมือนเดิมหรือเปล่า ถ้าไม่เหมือนเดิมเนี่ย เรายึดติดที่ตัวบุคคลแล้วครับ นะครับเหตุผลนั้นเนี่ยนะครับถ้าโอเคมันถูกต้องถ้าเราบอกได้ สมมตินะครับวันนี้เนี่ยถ้าเราจะห้ามเด็กคนหนึ่งห้ามทำอะไรแบบนี้ ในยุคนี้แหละครับมันจะมีคำขึ้นมาและเพราะอะไรถึงห้าม ถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าในรูปแบบของเดิมๆแต่ที่ผมบอกถ้าย้อนกลับไปก็จะมองว่า ไม่เพราะอะไรก็มันเป็นแบบนี้ มันเป็นรูปแบบนี้แต่ถ้าเราเจาะลึกไส้ในไปพูดนะครับย้อนกลับมาอีกนะครับตอนนี้เนี่ยมันคง หนีประเด็นการเมืองไปไม่ได้จริงๆนะครับผมก็คงต้องพูดถึงเรื่องการเมืองนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแคมเปญต่างๆเรื่องการหยุดโกงเรื่องอะไรแบบนี้นะครับ ที่ผมอยากพูดเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าให้ผมพูดเลยไอ้แคมเปญพวกนี้ ผมก็ว้าวแต่ผมก็รู้สึกเฉยๆเพราะว่า มันมีสิ่งที่น่าจะพูดมากกว่านั้นดีกว่าถ้าเราอยากจะหยุดโกงเพราะว่าตอนนี้มันพูดเหมือนพูดแค่ผิวเผินครับถ้าเราพูดให้แบบลึกลงไปจริงๆเนี่ย โอ้โหมีเยอะครับและเนี่ยครับมันก็มาถึงรูปแบบของข้อมูลตรงส่วนนี้นะครับที่ผมบอกว่าคนในวงในไม่บอกคุณครับ ในรูปแบบของตรงนี้ครับอย่าง ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับในใบอนุญาตตัวแรกรูปแบบของการปลูกเนี่ยนะครับเราจะทราบที่ผมเคยพูดในพอดแคสต์ที่ผ่านมาว่ามันจะมีรูปแบบของเรียกว่ากัญชง ถ้าเราไปรื้อเนี่ยกฎหมายของกัญชงคงมีปัญหาแน่นอนนะครับแต่ถ้าเราดูในรูปแบบของบริบทนะครับ หรือว่าเอาหลายๆคนที่พูดกันแล้วกันอันนี้ผมเนี่ยว่าไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับก็มีหลายท่านนะครับที่พูดกับผมนะครับ ก็บอกตรงว่า มันปลดล็อกนะมันให้กับกลุ่มนายทุนนะหรือ รูปแบบของ คนที่มีเงินหนาเท่านั้นเหมือนกฎหมายที่ผ่านๆมาที่เราจะเห็นรูปแบบของไม่ว่าจะเป็นสุรายาสูบ มันมีหลายอย่างครับ เพราะว่าหนึ่งแล้วเนี่ยการปลูกเนี่ยนะครับ ถ้าในเรื่องของ THC พอเราปลูกเราก็ต้องเอาช่อดอกนะครับ ไปส่งทำขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะเริ่มการปลูกได้นะครับ รูปของแบบของวิสาหกิจเพื่อนๆอาจจะพอทราบใช่ไหมครับต้องมีการ รวมกลุ่มก่อนนะครับ 6-7 คนขึ้นไปนะครับผมโดยสมมุติถ้าเกิดเราทำเป็นแบบเดินเรื่องของตัวเองไม่ได้ผ่านนายหน้าหรือไม่ได้ผ่านใครนะครับผม เรารวมกลุ่มได้แล้วเนี่ยนะครับเราก็เอาเรื่องของเราเนี่ยนะครับไปยื่นที่ผู้ว่านะครับหรือ สาธารณสุขนะครับของจังหวัดแล้วก็ผู้ว่าด้วยผู้ว่าก็ต้องยื่นนะครับบอกเขาว่าเราต้องการที่จะจุดประสงค์เนี่ยเราทำเพื่ออะไรนะครับ และส่วนที่จะก่อนที่จะเข้าไปถึงผู้ว่าเนี่ยเราก็ต้องมีส่วนที่เราทำ MOU หรือทำสัญญากับที่นั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมหาลัยนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานวิจัยเป็นคลินิกนะครับเป็นเกี่ยวกับการแพทย์นะครับยิ่งเราสามารถคอนแทคนะครับทำสัญญาได้เยอะทำ MOU ได้หลายที่เนี่ยเราก็สามารถที่จะเพิ่มจำนวนการปลูกเนี่ยได้ครับ สมมติที่แรกเนี่ยเราขอได้สักสมมตินะครับเป็นตัวเลขกลมๆ10ต้น แต่จริงๆมากกว่านั้นสมมติ50ต้นอ่ะ50ต้นนะดูเยอะหน่อย50ต้นนะครับ ขอที่2เนี่ยนะครับ เอาเป็นรูปแบบของการวิจัยนะครับผมใบเนี่ยเราขายถูกไหมครับแต่ดอกเนี่ยเราต้องส่งให้เขาวิจัยนะครับ เราอีก50ต้นเราก็ได้100ต้นแล้วครับ เพราะเราต้องเผื่อด้วยนะครับว่าสมมติเราลงไปแล้ว100ต้นเนี่ยสมมติขึ้นมาเป็นตัวผู้20ตัวเมีย80ตัวผู้ก็ต้องตัดทิ้งเท่ากับว่าผลผลิตเราได้แค่80นะครับ และส่วนสำคัญก็คือที่วิสาหกิจจะเจอกันก็คือพอส่งแล้ว ไม่ได้เงินครับ ใบ ราคาก็ไม่ได้ตรงเน็ตเต็มหน่วย ดอกเนี่ยไปส่งการวิจัยก็เรียกว่าส่งฟรีนะครับผม เพราะกฎหมายเขาบังคับมา แต่ในส่วนที่สำคัญครับ เพื่อนๆพอจะเข้าใจคอนเซปต์แรกไหมครับผม มันจะเป็นรูปแบบของการพอเราทำเนี่ยแล้วเราต้องส่งนะครับ ซึ่งผมพูด เอาจากข้อมูลตรงๆเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห อันนี้ก็มีคนพูดกันเยอะนะครับ ของที่ผมรู้จักแล้วกันนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ทำเรื่องแบบของการ บิตคอยน์นะครับ เรื่องเล่นหุ้นนะครับ ทำข่าวอยู่นะครับ ก็พอจะมีเพื่อนๆนะครับ รูปแบบของนักลงทุนบ้างนะครับ ก็พอได้รู้ช่องทางรู้ข่าวๆบ้างนะครับผม อย่างตอนนี้ครับผม ไม่ว่าจะเป็น ที่เขาเนี่ยสนใจกันก็คือรูปแบบของการแปรรูปนะครับ เรานึกภาพนะครับว่า เป็นรูปแบบเดิมๆเนี่ย เป็นรูปแบบของพ่อค้าคนกลางแล้วกันนะครับ ปกติเนี่ยนะครับผมชาวบ้านเนี่ยปลูกข้าวนะครับ ถ้าไม่มีเครื่องสี เราก็ต้องส่งนะครับไปให้โรงงานนะครับ ให้เขาสีนะครับ เพื่อได้คุณภาพนะครับ หรือเพื่อเอาไปขายใช่ไหมครับผม ซึ่งเราจะทราบกันดีครับผมว่า โรงสีรวยครับผม นะครับ ลงทุนแค่เครื่องจักรนะครับ และก็ มีคน เอาดอกมาส่งนะครับ หรือเอาใบเอาอะไรมาให้นะครับผม ในรูปแบบของการแปรรูปเนี่ยนะครับผมที่สำคัญนะครับ ถ้าทุกคนอยากเข้ามาเนี่ยมันก็มีช่องทางแต่ต้องเรียนแจ้งก่อนว่า ถ้าเราจะเข้ามาในรูปแบบของการแปรรูปนะครับ ปัจจุบันเนี่ยกฎหมายเนี่ยก็ยังมีการฟิกไว้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพโรงงานเครื่องจักร ในการลงทุนเนี่ยมันก็เป็นหลักหลายๆล้านอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับ <laughs> มันเป็นช่องทางให้ผมพูดแบบตามจริงเลยนะครับผม หรือเนี่ยว่าโอ้โหชาวบ้านพูดกันเยอะ เพื่อนๆเนี่ยพูดกันเยอะมากนะครับว่า มันก็เปิดช่องทางให้กับกลุ่มทุนนะครับผมเข้ามานะครับ อันนี้รูปของการแปรรูป ถ้าย้อนกลับไปรูปแบบของการปลูกนะครับ เข้าทางคนถามว่าเข้ามาในรูปแบบของทุนยังไง เอารูปแบบของต่างประเทศนะครับ ที่เราเห็นกันนะครับ ก็ จะมีฟาร์ม แต่บางประเทศเนี่ยเขาไม่มีกฎหมายที่มาผูกมัดครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับผม ผมสมมุติละกันนะครับ อย่างเพื่อนผมบอกกันเลยนะครับ ว่าพอเห็นปัจจุบันเนี่ยมันมีนะครับผมรูปแบบการปลูกเนี่ยกลุ่มทุนเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็คือไม่ใช่เข้ามารูปแบบของวิสาหกิจหรือเป็นฟาร์ม ฟาร์มเนี่ยเราเป็นเหมือนผู้บริโภคดีกว่าครับ แต่กลุ่มทุนเนี่ยจะมานะครับในรูปแบบของอุปกรณ์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตอนนี้มีเยอะมากนะครับ เนื่องจาก เครื่องประกอบ ไฟ LED นะครับผม เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ย หลอดไฟ LED เนี่ยมีขายกันเยอะมาก ราคาก็ ลดถัวเฉลี่ยลงมาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็ ค่อนข้างแพงอยู่ดีนะครับผม เท่าที่ผมทราบมานะครับผมเอาที่เพื่อนๆผมบอกมาแล้วกันบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าซื้อ เครื่องประกอบนะครับผม กันเองเลยนะครับและก็ซื้อ วัสดุนะครับผมสั่งวัสดุจากต่างประเทศเข้ามานะครับผม และก็มาประกอบในบ้านเรา มันจะถูกมากครับผม ซึ่ง ที่ผมพูดตรงนี้เนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเราจะเห็นว่า ถ้าต่างประเทศเนี่ยก็ประมาณ300ดอลลาร์ 10,000 บาทประมาณผมตี1บาทเนี่ย32บาทละกันเพราะรู้สึกว่าตอนนี้ค่าเงินไทยอ่อนลงนะครับผมแต่ไม่แน่ใจว่า32บาทหรือเท่าไหร่นะครับผม ในตรงนี้เนี่ยนะครับสมมติ300ดอลลาร์เนี่ยก็ประมาณเกือบหมื่นกว่าบาทแล้วนะครับ แล้วก็400ดอลลาร์500ดอลลาร์มันก็ ถัวเฉลี่ยไปเรื่อยๆนะครับ แต่พอเราซื้อแยกขึ้นมาเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยก็ยังเห็นอยู่ที่ประมาณหลักหมื่นนะครับ อยู่นะครับผม แต่ก็ 5-6 พันก็มีนะครับตอนนี้มีเยอะมากเราสังเกตเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยมีนะครับเข้ามาแล้วนะครับ มันดีครับตรงที่ว่าตอนนี้มีการแข่งขันเยอะนะครับมีหลายที่แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้หลายที่เนี่ยรับจากที่เดียวหรือเปล่า <laughs> เข้าใจไหมครับผมไปรับจากที่ผลิตเพียงที่เดียวแล้วก็มากระจายกลุ่มกระจายให้กับ พ่อค้าคนกลางหรือตัวแทนต่างๆเนี่ยในการที่มาขาย อันนี้ผมไม่แน่ใจครับผมแต่รู้สึกว่ามีแล้วนะครับผม แต่ว่าผมต้องพูดก่อนว่าส่วนตัวผมเนี่ยใช้เป็นรูปแบบของสปอตไลท์นะครับเพราะผมก็ออกแบบเต็นท์ ใช้พัดลมเนี่ยให้มันมีความสูงนะครับให้มันมีลมสามารถโก่งได้ ก็เลยไม่ได้ใช้รูปแบบของ LED นะครับแต่จะมีเพิ่มนะครับตัวของ UV ช่วงของการทำดอกอันนี้นะครับก็ซื้อเพิ่มมาก็จะ save ค่าใช้จ่ายก็เลยไม่ได้ ตรงนี้เนี่ยที่ผมอยากบอกว่าอันนี้1ช่องทางแล้วครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยสามารถหาช่องทางทำได้อย่างน้อยต้นทุนก็ถูกมาเพราะว่าต้องพูดตามตรงครับอันนี้ที่ผมพูดเลยว่าถ้าให้ผมซื้อเนี่ย ถ้าเราปลูกเยอะหรือเราปลูกหลายต้นเราอย่าง นักบีดด้วยนะครับผมบีดด้วยเนี่ยเราก็ต้องแยก เต็นท์นะครับแยกสาย เราพยายามอยากจะให้ เราไม่มีอุปกรณ์นะครับตอนนี้กำลังอยากจะติดต่อกับทางแม่โจ้อยู่ครับผมอยากไปขอวิชาเขานิดนึงนะครับในเรื่องของสายพันธุ์ CBD ที่ปลูกได้ในไทย และในรูปแบบครับต่อไปเลยนะครับผมเนี่ยไปในรูปแบบของการปลูกแล้วแปรรูปแล้วใช่ไหมครับผมรูปแบบที่3เนี่ยก็คือการนำเข้าส่งออกนะครับในรูปแบบของตลาดเนี่ยต้องเรียนแจ้งก่อนว่านักปลูกหลายๆท่านนะครับผมหรือวิสาหกิจเนี่ยในรูปแบบของตลาดเนี่ยเขาก็มีเพราะเขาก็มีช่องทางตอนนี้เขากำลังเริ่มทำการตลาดจะเห็นว่ามีคลิปมีคอนเทนต์เนี่ยออกกันมาเยอะมากเลยนะครับโอ้ผมมองว่าดีเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมกำลังจะแจ้งข่าวดีด้วยว่าผมก็กำลังจะทำ โปรเจกต์ครับเกี่ยวกับการให้เพื่อนๆเนี่ย สอนนะครับเป็นรูปแบบของการ ตัดแต่งรูปนะครับผมทำคอนเทนต์นะครับผมเคยมีน้องมาถามครับว่าทำคอนเทนต์ยังไงให้แบบไม่รู้จบเลยหรือว่ามีคอนเทนต์ทำเรื่อยๆนะครับ หรือตัดต่อวิดีโอนะครับผม วิธีการทำเพจนะครับผมก็จะเริ่มมีการ product ใหม่ขึ้นมานะครับเพราะอยากขับเคลื่อนแล้วตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วพอยต์หลักอย่างที่ผมเรียนแจ้งว่าผมอยากขับเคลื่อนนะครับผมอีกหนึ่งแรงแล้วกันอยากเป็นอีกหนึ่งแรงที่ช่วยขับเคลื่อน วงการสายเขียวของเราเนี่ยนะครับ ให้ไปข้างหน้านะครับแต่ไปในทางที่ดีนะครับผมและให้คุณค่าให้ประโยชน์กับทางสังคมให้มากที่สุดนะครับเพื่อคนทั่วไปเนี่ยที่อยาก ใช้เป็นยานะครับศึกษา อยากได้ยานะครับหรือรูปแบบของ สรรพคุณตัวนี้นะครับเอาเก็บเอาไว้นะครับผมในบ้านตัวเองเนี่ยก็สามารถนำไปใช้ได้แต่ก็อาจจะติดเรื่องกฎหมายนะครับมันก็เลยต้องมีการแนะนำนะครับเพราะว่าข้อมูลบางอย่างเนี่ย ก็ต้องมีการเรียกว่าทำความเข้าใจกันมันจะพูดกันวันสองวันก็คงจะยากถูกต้องไหมครับอาจจะต้องมีการแนะนำกันเป็นช่องทางนะครับหรือว่าเรียกว่า เป็นคอร์สเลยหรือว่า train กันแบบว่า ตัวๆเลยนะครับผม แต่ในส่วนต่อไปครับที่ผมแนะนำเนี่ย3ช่องทางเนี่ยที่เราจะเห็นตอนนี้ที่มากที่สุดที่เอาแบบว่าเพื่อนๆสามารถเข้าไปได้ก็คือรูปแบบของอุปกรณ์นะครับ ถ้าจะให้ไปแข่งกับเขาเนี่ยก็คงยากถูกต้องไหมครับเพราะว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ย ผมเจออันนี้ผมไม่เกี่ยวกับใครนะครับเดี๋ยวคนที่ฟังเนี่ยว่าผมเนี่ย ไปพูดพาดพิงใครหรือเปล่านะครับไม่นะครับผมพูดในข้อมูลของความจริงนะครับผม ก็อยากจะบอกว่าถ้าในส่วนของตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเริ่มเข้ามาได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากทำเป็นหนังสือนะครับเป็นวิธีการปลูกสมมุติเพื่อนๆมีสูตรการปรุงดินนะครับมีสูตรทำปุ๋ยนะครับเพื่อนๆมีบ้านที่ทำสวนทำฟาร์ม บางคนมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการทำโรงปลูกนะครับมีความรู้เรื่องวิศวกรเราสามารถเอาข้อมูลตรงนี้นะครับมาทำเป็นความรู้เฉพาะทางได้นะครับ ก็เฉพาะกลุ่มคนนะครับอาจอย่างผมเนี่ยที่ผมทำเป็นหนังสือเนี่ยอาจจะไม่ได้ ทัด ทุกคนถูกต้องไหมครับเราก็ หนังสือเนี่ยผมเอา support สำหรับคนที่ต้องการเจาะลึกนะครับหรือบางคนที่ต้องการทำฟาร์มนะครับทำอุตสาหกรรมนะครับ หรืออยากผันตัวเป็น grower อยากรู้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับอยากเจาะลึกนะครับอยากผสมดินมันก็มีสารอาหารที่สำคัญอยากทำสารสกัดนะครับหรืออยาก กายภาพนะครับหรือส่วนข้อมูลอื่นๆเนี่ยผมก็อัดไว้ในนั้นทั้งหมดเนี่ยนะครับเราสามารถอันนี้ผมพูดก่อนนะครับอันนี้ไม่ได้ขายนะแต่ผมต้องบอกว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆถ้าฟังตรงนี้แล้วกันผมเนี่ยอนุญาตนะครับผมไม่มีปัญหาเลยนะครับผมการที่จะนำไปใช้นะครับแต่ถ้าสมมุติเพื่อนๆจะนำแบบว่าเอาไปทั้งหมดเลยก็ใส่เครดิตนิดนึงครับจะได้ ก็แค่ใส่เครดิตผมไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับแค่นั้นแหละครับไม่มีติดพะวงเรื่องอะไรมากมายนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเอาไปใช้อาจจะขออนุญาตส่งแชทเข้ามาพิมพ์บอกนิดๆหน่อยๆอันนี้ผมไม่ซีเรียสครับผมเพราะว่าผมเนี่ยก็เรียนว่าคอนเทนต์ผมก็มีนะครับเอาเพลงหรือเอาข้อมูลส่วนอื่นเนี่ยมาใช้เหมือนกันนะครับผม และทั้งหมดเนี้ยนะครับผมก็แนะนำเป็นช่องทางให้กับเพื่อนๆนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยในรูปแบบของในตัวของ product ต่อไปที่ผมจะเริ่มทำครับก็คือการพัฒนาครับรูปแบบของการตลาดละกันให้กับสายเขียวนะครับ ไม่ได้ว่า อยากให้มา แข่งขันกันในประเทศนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมมองไปไกลมากนะครับผมอยากให้แบรนด์ของเรานะครับหรือ ความรู้เนี่ยองค์ประกอบของเราของไทยเนี่ยมันไปได้ ทั่วโลกนะครับคนไทยเนี่ยถ้าเราทำอะไรจริงๆเนี่ยเราเป็นระดับโลกได้นะครับแต่ผมมั่นใจครับว่า ถ้าคนไทยเนี่ยเราสู้นะครับหรือเราแข่งขันกันเองเนี่ย มันจะมีแต่ปัญหาครับ แต่ถ้าเราแข่งขันนะครับผมกับคนต่างประเทศ ดังคำที่เขาบอกว่า ไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดนะครับก็คือ เรารวมเลือดเนื้อเนี่ยชาติเชื้อไทยเนี่ยเราเนี่ยสู้ใจขาดดิ้นนะครับผมเชื่อคำนี้ครับผมอยากนะครับเชียร์ทุกคนนะครับที่กำลังอยากเริ่มเข้ามานะครับ บางทีเนี่ยทุกครั้งแล้วกันผมก็พูดอีกนิดหนึ่งนะครับผม ที่ผมพูดก่อนหน้ามานะครับถ้ามันกระทบกระเทือนใครนะครับหรือ ทำให้ใครเนี่ยรู้สึกแบบว่าเฮ้ย ไม่ดีนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับผมแต่นะครับผมพอยหลักของผมเลยนะครับในส่วนนี้นะครับผมต้องการครับที่จะ พูดในองค์ประกอบโดยรวมมากกว่าครับผมเพราะว่าเพื่อนๆถ้า เข้าใจผมนะครับเรามองในลึกกลับไปนะครับมันยังมีทั้งนักการเมืองนะครับ มีนายทุนนะครับผมเนี่ยไม่อยากไป สู้กับคน ที่เขา คว่ำบอดอยู่ใน ตลาดอยู่แล้วเราสู้เขาไม่ได้หรอกครับ แต่แค่เราทำในส่วนของเรานะครับ เราสื่อสารกับคนอื่นนะครับเราเอาเฉพาะกลุ่มคนที่ ชอบนะครับในข้อมูลของเรานะครับ และกลับกันนะครับเราก็เอาข้อมูลของเราเนี่ย โชว์ออกมานะครับให้กับ คนทั้งโลกเลยผมใช้คำว่าคนทั้งโลกเลยนะครับแต่เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นกี่ล้านกี่พันคนนะครับ10คนในอเมริกาก็ดีใจแล้วครับ5คนในแคนาดา ก็ดีใจแล้วครับ3คนในสวีเดนก็ดีใจแล้วครับ เนี่ยแหละครับ มันคือ ความภูมิใจเล็กๆครับผมเนี่ยอยากจะให้เป็นแรงบันดาลใจสุดท้ายกับเพื่อนๆนะครับถ้าวันนี้เพื่อนๆเนี่ยตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับหรือกำลังตัดสินใจนะครับมีตัวเลือก2อย่างนะครับ ผมอยากให้คำนี้นะครับว่า ผมเนี่ยนะครับไม่นะครับผม บอกว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องตะลุยหรือตะบันลุยทำอะไรไปเลยนะครับผม มีคำหนึ่งเนี่ยของ ไอน์สไตน์ครับที่เขามักจะพูดถ้าผมพูดไปเพื่อนๆก็เคยได้ยินแน่นอน คำว่า จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ แต่ ไม่ใช่ว่าความรู้ไม่สำคัญนะครับถ้าเราย้อนกลับไปในบริบทของไอน์สไตน์นะครับนอกจากคำถามนี้แล้วนะครับ มีอีกหนึ่งนะครับสิ่งที่ไอน์สไตน์พูดไว้ตลอดเลยนะครับถ้าเราไม่รู้จักหรือเราไม่มีความรู้กับสิ่งนั้นนะครับ สิ่งที่เรา เจอเนี่ยก็จะกลายเป็นความกลัวครับ ต้องครับ จินตนาการเนี่ยสำคัญกว่าความรู้นะครับแต่ถ้าเราไม่มีความรู้มันจะกลายเป็นความกลัวครับ แต่เมื่อไหร่ถ้าเรามีความรู้เนี่ยนะครับผมแนะนำครับให้เพื่อนๆเนี่ยคิดให้จบครับผมคิดไปเลยครับเราสามารถใช้เวลาคิดเท่าไหร่ก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับลองนะครับเอาสิ่งนี้ไปตัดสินใจนะครับว่าณเวลาณจุดนี้ณวันนี้นะครับ เพื่อนๆจะลงมือทำเลย หรือจะไม่ทำก็ได้ แต่เวลายังไงมันก็ผ่านไปนะครับ ผ่านไปอีกปีหนึ่งวนกลับมาณ เวลานี้ จุดนี้ปีนี้ เพื่อนๆอยากจะมานั่งเสียดายที่ กูทำไปก็สิ้นเรื่อง หรือ ไม่ได้ทำ หรือไปเริ่มทำตอน1ปีนั้น เริ่มทำตอนนี้หรือทำตอนผ่านไปอีก1ปีมันเหมือนกันครับ ปลายทางนะครับมันมาชนกันที่ ความสำเร็จนะครับและอยากผมให้อีกคำหนึ่งนะครับไม่ต้องถามนะครับว่าสิ่งที่เราทำวันนี้เนี่ยมัน perfect หรือมันสมบูรณ์แบบหรือยัง ถามกับตัวเองครับว่าที่เราทำวันนี้เต็มที่หรือยัง ถ้าเต็มที่แล้ว ลุยเลยครับ อยากโพสอะไรโพสครับอยากทำอะไรครับ อยากศึกษาอะไรอยากทำอยากเพิ่มอยากอะไรอยากเรียนรู้อะไรทำและผมมั่นใจครับว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับจะเจอทางที่ใช่แน่นอนครับผม และครับวันนี้ก็ ครบเรียบร้อยนะครับผมและนะครับผมสำหรับข้อมูลต่อไปครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมจะเริ่มมีการไลฟ์แล้วนะครับก็จะพูดคุยครับรูปแบบของเรื่องใบอนุญาตนะครับรูปแบบของช่องทางการทำเงินในส่วนตรงนี้เนี่ยคงจะ คุยนะครับหรือพูดกันรูปแบบของคอนเทนต์เนี่ยก็ค่อนข้างจะยาวนะครับเราก็เลยจะทำเป็นรูปแบบของไลฟ์สดให้เพื่อนสามารถที่ซักถามได้นะครับผมก็ ดีด้วยครับ เวลา 10 นาทีมันเยอะกว่าการพิมพ์แน่นอนครับผม ผมก็เลยจะว่าฝากเพื่อนๆด้วยนะครับไลค์ยัง สายเขียวนะครับผมอันนี้ติดตามกันได้เลยนะครับผมกำลังจะทำอยู่นะครับตอนนี้ไม่ติดอะไรครับติด memory ครับ memory card เต็มครับยังไม่สามารถไลฟ์ได้นะครับพอเวลาไลฟ์เนี่ยมันต้องบันทึกวิดีโอไปด้วย กำลังสั่งมาอยู่ครับเดี๋ยวก็มาครับผมและนะครับผมก็ครบถ้วนนะครับวันนี้ก็ บรรยากาศดีมากๆครับ และสุดท้ายนี้นะครับก็ ฝากเพื่อนๆนะครับผมช่องทางการทำเงินต่างๆเนี่ย ให้เพื่อนๆนะครับลองไปดูนะครับผมหรือถ้ามีข้อมูลสงสัยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับอยากทำคอนเทนต์ตรงนี้ติดต่อส่วนตัวได้เลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ออกเป็น product นะครับ เป็นแบบว่า มาแบบ ให้เพื่อนๆรับทราบนะครับแต่ถ้าฟังแล้วฟังพอดแคสต์นี้แล้วสนใจเนี่ยก็ติดต่อส่วนตัวมาได้นะครับ ผมพร้อมครับผมที่จะให้คำแนะนำนะครับผมและอันนี้ก็ ครบถ้วนนะครับผมอาร์ตี้ครับผมแอดมินเพจรู้ยังสายเขียวนะครับการตลาดออนไลน์ครับสไตล์ New Normal ก็ขอลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับอวยพรสุดท้ายนะครับให้กับเพื่อนๆครับคิดอะไรครับก็สมปรารถนานะครับจับอะไรครับก็เป็นเงินเป็นทองไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวยความสุขตลอดไปครับสวัสดีครับผม